สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมีลูกค้านะครับ จากอำเภอศรีรัตนะนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ได้โทรมาสั่งนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ 3 แถวเป็นรุ่นขาธรรมดานะครับ ครับ รุ่นขาธรรมดา 2 ถังใส่เมล็ดปุ๋ยนะครับ 3 ถังใส่เมล็ดข้าวโพดนะครับ ตัวนี้ ครับเป็นจานใบขี้เมารถไถนาเดินตามครับตัวนี้ จานแบกครับ จานแบกใบขี้เมา ตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นขากบนะครับ ขากบดินปิดเมล็ดข้าวโพดนะครับ นี่นะครับ 3 แถว นี้ก็จะหยอดตาม พื้นเรียบนะครับ ตัวนี้นะครับ หยอดตามเนินเขาไม่ได้นะครับเป็นรุ่นขาธรรมดา ถ้าจะหยอดตามเนินตามเขาต้องเป็นรุ่นขาอิสระนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะแถมสลักให้ 3 ตัวนะครับ สลัก ครับ แล้วก็แถม จานหยอด4หุ่นให้อีก1ชุดนะครับ จานหยอดที่ ติดมากับเครื่องจะเป็นจานหยอด3หุ่นครึ่งนะครับ ระยะห่างระหว่าง ขาก็จะประมาณ 65 ถึง 70 เซนนะครับ ที่ตั้งมาจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ราคาเครื่องหยอดข้าวโพด3แถวรุ่นขาธรรมดานะครับ ก็จะอยู่ที่ 28,000 บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ อันนี้ก็จะเตรียม จะส่ง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ลูกค้า สั่งด่วนนะครับ ก็เลยจะ เอารถไปส่งเองนะครับ ปกติก็จะส่งทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0627545665 นะครับ และอีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ 094-4699224 นะครับ ขอบคุณนะครับ